อ่าสวัสดีครับรีวิวไก่ต่อสองใบในตอนบ่ายนะครับบ่ายนิดๆฝนตกสี่ห้าวันติดต่อกันนะครับ ตอนนี้ก็ฝนก็ได้หยุดตกแล้วนะครับเดี๋ยวก็ตกอีก อ่าวันนี้มารีวิวเด็กน้อยนะครับพูดถึงเด็กน้อย กับสายเลือดดีๆนะครับสายเลือดดีๆพ่อแม่มีผลงานนะครับ มีความเป็นไก่ต่ออยู่ในสายเลือดนะ ปัจจุบันนี้นะครับไก่แจ้ธรรมดาลักษณะเหมือนไก่ต่อนั้นมีเยอะนะครับมีเยอะมากนะครับไก่ต่อก็มีเยอะนะครับแต่ตัวที่สายเลือดดีนั้นมีน้อยนะครับ มาดูกันนะครับ พ่อแม่มีผลงานนะครับแต่ก็ไม่มากแต่ก็มีนะครับ อันนี้เป็นไก่แยกผสมแล้วก็จับมารวมกันนะครับก็อายุยังน้อยมากนะครับ ไก่พวกนี้เครื่องจะเยอะนะครับสร้อยสังวานจะยาวหางจะยาวนะครับหางลากดิน สร้อยสังวานยาวเยอะ สีสันตามคลิปนะครับทุกอย่างขึ้นอยู่กับพันธุกรรมนะครับ ท่านใดสนใจนะครับอยากเอาไปเลี้ยงดูสักระยะต่อฤดูกาลหน้าทันนะครับทันโตทันนะครับ แป๊บเดียวไม่นาน ไก่พวกนี้เป็นหนุ่มเร็ว แล้วก็จิตใจดีนะครับเมื่ออายุเยอะขึ้นมาดีขึ้นมาหน่อยก็จิตใจดีมากนะครับไก่สายโบราณนะครับ ไก่พวกนี้ยังเป็นไก่ที่ลงเรานะครับยังไม่ผสมสายอื่นใดๆนะครับก็ยังเป็น เรากอของมันเองนะครับเป็นไก่สายเก่าสายดั้งเดิมของใบ สีสันก็ตามมาตรฐานนะครับ พูดถึงความหมานนะครับก็ พ่อแม่มีผลงานนะครับแต่ลูกก็ ไม่มีใครรับประกันนะครับว่าจะหมานหรือไม่หมานก็ขึ้นอยู่กับ คนต่อนะครับ ไก่อาจจะหมานคนไม่หมานนะครับต่อเป็นช่วงนะครับฤดูกาลไหนเอาตัวผู้ไปต่อตัวเมียไปต่อก็ว่ากันไปนะครับ ก็ สายต่อเราก็คงเข้าใจดีนะครับ ตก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  ขอบคุณนะครับ ไก่พวกนี้จะแยกผสมก็จับมารวมกันก็คุ้นนะครับ แป๊บเดียวนะครับท่านใดอยากไปเลี้ยงดูสักระยะก็ทักมานะครับขดงขดงก็ไม่ได้แรงอะไรนะครับเบาๆนะครับ ถ้าโตไปกว่านี้ก็ มันก็ขดงขดองก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะไก่ก็โตขึ้นทุกวันนะครับ ตอนนี้ก็ไม่แรงนะครับตัวผู้ตัวเมียก็คู่ละ สามใบแดงนะครับเพราะประมาณนี้นะครับไม่ได้แรงอะไรนะครับ เอาไปเลี้ยงดูระยะก็โตเป็นหนุ่มแป๊บเดียวนะครับทันในฤดูกาลก็จะถึงนะครับทันนะครับ อ่า ท่านใดสนใจก็ทักได้ไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับ ทรงดุนะครับอายุอายุยิ่งเยอะยิ่งทรงดุนะครับไก่พวกนี้นะครับ ไก่สายโบราณนะ ตัดหางนะครับตัดหางไว้เพื่อให้รอยโตๆหน่อยให้ถึงโลหนึ่งขีดหรือว่าโลสองขีดก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าตัวเล็กไปมันก็ดูไม่เหมือนไก่ต่อดูเหมือนไก่แจ้ธรรมดานะครับก็เลยต้องตัดหางครับ ตัวอย่างตัวเมียนะครับตัวเมีย ก็จะประมาณนี้นะครับตัวเมีย ก็ตัดหางเหมือนกันนะครับ แต่ก็ พูดถึงไซส์นะครับก็จะไม่เล็กจนเกินไปเพราะว่าจับพ่อไก่แม่ไก่มาผสมอย่างลงตัวนะครับให้ลงตัวกัน ก็ไซส์ก็จะพอดีนะครับอ่ะ สนใจทักมานะครับก็ประมาณนี้ไม่มีอะไร ขอบคุณครับ